สวัสดีครับ เปิดคลิปมาวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเหล่าทหารไทยทุกนายนะครับ ที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ตามชายแดนนะ ขอให้เหล่าทหารกล้าทุกท่านกลับสู่อ้อมอกครอบครัวอย่างปลอดภัย พวกเราเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ จริงๆก็ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียทั้งสองฝ่ายนะ แต่ว่าแม่งทำเกินไป ไอ้เมดแม่งทำเกินไป แม่งทำชาวบ้านไม่รู้อีโหน่อีเหน่ชาวบ้านตาสีตาสามันไปทำเขาทำไมหน้าหมันไส้เลยนะแบบเนี้ย จริงๆผมก็เคยเป็นทหารเกณฑ์มาก่อนนะครับ มีโอกาสโดนเรียกเหมือนกัน ถ้าเขาเรียกผมจะรีบไปเลยแม่งหมันไส้จัดตัวแม่งให้ยับเลยพวกนี้ลากหัวไม่เก่งไงอัดตัวก็ตุยเหมือนกันอ่ะบอกเลย มาวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นปืน M590 นะครับคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนะ combo skill เด็กแหลงควร nerf ไหมแต่ว่าคอมเมนต์เกี่ยวกับ combo skill เด็กแหลงไม่ค่อยมีเลย ส่วนใหญ่นะครับบอกว่า nerf M590 ดีกว่า 2 เม็ดตุยมันเกรียนเกิน บางคนบอกเกาะ 4 เม็ดเดียวตุย มันใช่หรอโดนหัวหรือเปล่า ถ้าโดนหัวก็อาจจะใช่นะเพราะว่า damage มันแรงนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับปืน M590 ควรจะ nerf ควรจะ buff หรือว่าแบบนี้แหละดีแล้ว ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับก่อนอื่นก็กดไลค์คลิปนี้แล้วก็ไปรับชม M590 จากผมกันเลยครับ
ถ้าพูดถึงโนหนึ่งเรื่องเติมเกมแล้วก็ต้อง Richman Shop เท่านั้นครับ เติม Free Fire โคตรจะถูกฮะ เริ่มต้นเพียงแค่ 12 บาทเท่านั้น มีทุกแพ็คทุกราคาให้เติม แถมมีโปรลดหนักจัดเต็มตลอดด้วยนะครับ ถ้าเราเติมที่เว็บ Richman Shop เนี่ย หลังเติมมีเงินคืนนะ เพื่อที่จะสะสมนะครับ เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมครั้งหน้าได้อีก อยากเติมออนไลน์ก็ทำได้นะครับ มีทีมแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงครับ อยากสัมผัสความคุ้มค่าเราต้องมาเติมกันที่ Richman Shop เท่านั้นนะฮะ
มาครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นปืน M590 นะครับคลิปที่แล้วที่ผมลงไปนี่ combo skill เด็กแหลงควรโดน nerf ไหมปรากฏว่าไม่ค่อยมีคอมเมนต์เกี่ยวกับ combo skill เด็กแหลงสักเท่าไหร่เลยมีแต่แบบ nerf M590 ดีกว่าไหม2เม็ดตุยมันโกงเกินบางคนบอกเกาะ4เม็ดเดียวตุยมันใช่เหรอ <laughs> น่าจะโดนหัวแล้วแหละแล้วก็มีคนมาเม้นตอบนะครับบอกว่าถ้ามันโกงอ่ะอยากให้ nerf ก็เล่นเองดิจริงๆผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะทั้งฝ่ายที่อยากให้ nerf แล้วก็ไม่อยากให้ nerf ถ้าเกิดว่าปืนตัวนี้ไปอยู่ในมือคนที่เล่นคล่องๆมากๆยิงคมๆไม่มี damage วืดเลยเนี่ย เกรียนนะปืนตัวนี้แต่ถ้าอยู่ในมือคนที่เล่นไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยเก่งยิงไม่ค่อยคมเนี่ยก็เป็นปืนธรรมดา
Okay.
เฮ้ยเจอขอเพื่อนขอ ผมก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายนะทั้งฝ่ายที่อยากให้ nerf แล้วก็ไม่ nerf แต่ส่วนตัวของผมก็มองว่า ถ้าความเป็นธรรมก็ ลด damage ลงสักหน่อยก็ยังดีสักดอกละ80-90อันนี้แม่งรอไปดอกละ100กว่าแม่งดูเวอร์ไปไงเฮ้ยมีตัวเหรอ เฮ้ยเพื่อนกู down เลย เจ็บเพื่อนหลังไอ้วอ หัวแตก ก็มาดิวะ ตามเลยเพื่อนสวย เฮ้ยมีตัว ดาว คือถ้ามันวืดอ่ะมันวืดเลยนะส่วนตัวผมเองก็ชอบยิงวืดนะครับแล้วมันจะเสียจังหวะไปเลยนี่แหละคือข้อเสียของปืนตัวนี้
Double kill.
พอมันวืดดอกแรกปุ๊บ เราโดนลูดตุยได้เลยนะเอาจริงๆขอซื้อกระสุนสลิงก่อนนะครับทุกคนกระสุนสลิงไม่ค่อยมี เสียงเท้าใครเสียงเท้าใครสั่นด้วยไอ้เหี้ยของมันนี่ว่ะ มาแล้วถ้าเพื่อนมันจะไม่สั่น เฮ้ย มาแล้วมาแล้วใจเย็นพวก เป๊ะเป๊ะ เป๊ะมาดิ มีตัว ตอนแรกเพื่อนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอวะเพื่อนอะ ใช่ปะ
Triple kill.
เพื่อนยิงดาวไปแล้วนะครับข้างบน ผมว่าเพื่อนมันน่าจะอยู่เมืองหน้าใช่ปะมีคนเรียก airdrop อยู่ เฮ้ยมีตัว เอาคิดว่าหลุดคิดว่าหลุดเห็นยืนเฉย
ขอของหน่อย
ดาว <laughs> 110 149ดอกละ149บ้าไปแล้ว
Quadra kill.
สวยสวยร้านค้าลดราคาครับ
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนเจอคนนะ
ไปตรงนั้น
Okay.
แป๊บนึงเพื่อน ไอ้พวกเดิมหรือเปล่า เนี่ยอยู่ใกล้ๆเราเลย เข้าบ้านไปละ โกโกวา เอา ไปผมเป็นคนที่ยิงไม่ค่อยคมนะเลยยิงวืดบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบปืนตัวนี้สักเท่าไหร่ <laughs> คือชอบเล่นแต่โทก้อนอะเลยดี ปืนอะไรเพราะแค่100 เดียวยิงใครก็ไม่รู้นะครับอ๋อ เอา แม่สาวน้อยคนเดิมเลย ที่มันปล่อยอันนั้นใส่ผมอะปล่อยใหญ่บางมุมใส่ผมแล้วแล้วมีคนชุบนะครับข้างหน้า ไป ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมหรือยัง เจอแล้ว มันชุบเสร็จนะครับน่าจะอยู่บนฟ้าอยู่ ซ้ำก่อนเลยละกัน
Rampage.
เนี่ยมาละ เราไม่ล็อกซะด้วย มา M590 เสิร์ฟสักหน่อยดิ เชียอีกแล้วเอาอีกแล้วมาดิมาดิ มาดิว้าวว้าวจะโดนปืนพกตาย มาดิ จะโดนปืนพกตุยห่าเอ้ย <laughs> แม่งโดนล็อกขยับไม่ได้
Spree.
ถ้าเป็นปืน P90 นี่ผมตุยเลยนะดอกเมื่อกี้อุ้ย เพื่อนดาวครับ เมืองเดิม ต้องกลับไปช่วยเพื่อนด่วน ดาวตรงไหนอะตรงไหนยิงอะ เอาบน หมด หมดตี้ ผม9 คิวแล้วสวย
อยากได้เงินซื้อไอเทม
เดี๋ยวจะเน้น M590 มากกว่านี้แล้วกัน แม่งสกาไปเยอะแล้วเนี่ยแต่ M590 ก็หลายตัวอยู่นะ เดี๋ยวซื้อปืนสลิงก่อนแล้วกันนะครับ ลงกันน่าจะมีนะผมว่า เนี่ยมีด้วย ไม่รู้ข้างล่างหรือบนชั้นนะทุกคนนะ มาดิวิ่เกือบตุย เดี๋ยวมาก่อนเผื่อแม่งมีตัวหนึ่ง ข้างบนแหละจะมีหรือเปล่ามันอาจจะเช็คไม่ถึง เกือบตุยนะครับเมื่อกี้แต่ว่าวัดขึ้นหัวได้ก่อน
Killing spree.
ของมันฟูนะผมวางกระรวยไปก่อนมันต้องลงศพเก่าแน่นอนในเนี่ย แล้วมียิงกันครับข้างหน้า เฮ้ยสตัน สวย ดูดิมันดอกละ100 กว่าทุกคน
Spree.
ถ้าไม่มีเกาะคือมันเกรียนอะ <laughs> มันโกงเลยอะ ไม่มีเท้ากับเพื่อน มีตัวนะเพื่อนนะเนี่ย2 เม็ด
Killing spree.
2 เม็ดแบบไม่ต้องสืบ แป๊บนึงนะผมเห็นโดนตรงนั้นมันมีตัวอยู่แป๊บนึงผมปล่อยก่อน ซื้อโดนปล่อยแม่งเลย ข้างล่างอ่ะผมว่าน่าจะอยู่ข้างล่าง เฮ้ยตัวเดิม วิ่งบ้องไม่สาวแคลรี่
Spree.
มีปะในโดนผมเจออีกปะมีเพื่อนมีตัวนึง เห็นละในเต็นท์ เราเองเพื่อนเราเอง M590 ยับ เพื่อนไม่ปล่อยเราเลย <laughs> ซ้ำก็ได้วะ เอา M590 ซ้ำก็ได้ ไปไหนกันหมดอ่ะ18 คน คนยังเยอะอยู่นะวงเหลือน้อยละ เฮ้ยเพื่อนโดน เบอร์4โดนครับจากทางแถวๆลงกัน พี่แก้ให้แค่นั้นแหละ เนี่ย ลั่นไปหนึ่ง ไกลๆ ลั่นไปอีกหนึ่ง
Killing spree.
เฮ้ยมันโหดจังวะ ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะสกา เป็นสกาอัพ3นะครับเล่นกับเด็กแหลงแล้วนึงเพื่อนมีเท้า เฮ้ยข้างบนมีหาแล้ว วิ่งมาไม่ดูหูดูอะไรเลยโว้ย สุด
Killing spree.
ยาก่อนนะยาก่อนนะวัยรุ่นอย่าเพิ่งถล่ม มีหลังนะครับตัวหนึ่ง17 kill แล้วนะฮะตอนนี้ ข้างล่างมีตัวหนึ่งนะแป๊บนึงผมเอาตัวข้างบนก่อน เฮ้ย เนี่ย2 เม็ดไม่ตุยต้องแบบนี้ แต่ถ้าเกาะหนา2 เม็ดมันก็ไม่ตุยนะดอกละ60กว่าก็มีผมก็เคยยิง เนี่ยเห็นป่ะ damage ไคลอสอะมีคนคอมเมนต์ด่าผมด้วยว่าไม่ศึกษา skill ให้มันดีๆ ดอกแรกเห็นป่ะ40 damage อะ คือดอกแรกมันจะแรงไคลอสอะ ว้าว เหี้ยเข้าหัว ยังเอาดอกนี้ถ้าไม่โดนหัวผมตุยใช่ป่ะ <laughs> ผมน่าจะตุยไปหวันเพื่อนดาวครับ ยิงจากแถวขวามือนะใช่ปะ ตรงไหนอะข้างหน้าเหรอ โดดขึ้นกัน เฮ้ย เนี่ย เห็นป่ะมันชอบวืดอะ ผมเอามันเม็ดเดียวมันเม็ดเดียวมันเม็ดเดียวมาดิอุ้ย ยิงไม่โดนเลยอะไรครับเนี่ย เต้นเป็นอะไรเนี่ยจะไปลบกับคาเมได้ไหมเนี่ย <laughs> สวย แม่งเอ้ย ศูนย์เล็งไม่ค่อยดี ดูไว้นะคาเมนะพวกคาเมนะผมอัดตัวให้ตุยเลยนะ18 คิวครับทุกคนครับแบกเพื่อนกับปืน M590 ถ้าถามว่ามันโกงไหมผมก็ชอบนะปืนตัวนี้แต่ว่าผมยิงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ผมชอบเล่นโทก้อนมากกว่า ถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าควรจะ nerf ควรจะ buff หรือว่าแบบนี้แหละดีแล้ว โอเคท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ